ดีค่ะ วันนี้ยายณีจะไม่ให้ mindset สำหรับหลายๆคนที่ชอบตั้งคำถามให้กับตัวเอง เช่น อยู่เมืองนอก ดีกว่าอยู่เมืองไทย แล้ว ก็มีคนเข้ามาถามยายณีเนาะว่ามีโอกาสอยู่สวีเดนแล้วทำไมไม่อยู่ มีแต่คนอยากไปอยู่ที่ เมืองนอก นะคะ ยายณีอาจจะเป็นคนที่มีโอกาส เลือกที่จะอยู่สวีเดนก็ได้ หรืออยู่ ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ก็ได้ใช่ไหมคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนคนนี้ว่าจะต้องเป็นยายณีเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่ประเทศใดก็ได้ แม้กระทั่งตัวคุณ ผู้ชมหรือ คนที่ตั้งคำถามให้กับตัวเอง คุณก็มีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่ประเทศใดก็ได้บนโลกใบนี้ เราต้องเลือก เราต้องเข้าใจคำว่าเลือก ที่ผ่านมาเราไม่เลือก เราก็เลยได้แต่ของแบบสเปะสปะ ได้แต่ของไม่ดี เราต้องเลือก ต้องเข้าใจภาษาเลือก เมื่อก่อนยายณีก็ไม่เข้าใจภาษาเลือก แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ เวลาเราเลือกอะไร เราต้องเลือกจากหัวใจดวงใจของเรา จริงๆมา วิธีเปลี่ยน mindset ของยายณี ยายณี จะพูดอย่างนี้นะคะ ก็คือจะพูดแบบตรงๆ ตรงๆเนี่ยหมายถึงเราแนะ ไม่ใช่แนะนำ แล้วก็ไม่ได้บอกว่า ไม่มีประเทศใด ไม่ใช่ประเทศสวีเดนดี ประเทศไทยดี หรือประเทศใดดี มันจะขึ้นอยู่กับมุมที่เรามองมากกว่า ขึ้นอยู่กับมุมที่เราจะมอง อย่างเช่นเรามองว่า เอ๊ะอยู่เมืองนอกนี้ต้องสบายต้องสะดวกแน่นอน ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยอยู่แล้วลำบาก เรากำลังตำหนิตัวเอง เรากำลังด่ากำลังสาปแช่งตัวเราเอง ถ้าอยู่เมืองไทยไม่ดี แล้วคุณ จะมีข้าวเหนียว ข้าวสวย คุณจะมีหลังคา ฝนตกฟ้าร้อง คุณจะมีผัก คุณจะมีผลไม้กิน ทำไมถ้าเมืองไทยไม่ดี โกโก้นะโอเค แล้วถ้าอยู่เมืองนอกดี ไม่มีใครบอกว่าเมืองนอกไม่ดี ไม่มีใคร บอกว่าประเทศนั้นดี ประเทศไม่ดี ประเด็นมันอยู่ที่ตัวของตัวเรา ประเด็นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราบอกเมืองไทยไม่ดี คุณอยู่ต่างประเทศ คุณก็บอกไม่ดี เพราะว่า mindset ของคุณมันไม่ดี คุณไปอยู่ประเทศไหน คุณก็เหมือนเดิม มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเรามีความสุขอยู่เมืองไทย คุณมาอยู่เมืองนอก คุณก็มีความสุข <coughs> มันบ่มีพระมหากษัตริย์ท่านใดนะคะ ที่จะมาสอนให้ใจของเฮาเนี่ย สงบจิตสงบใจและเข้าใจถึงความธรรมชาติในตัวของเฮาได้ ต่อให้ในหลวงเพิ่นบอกว่าขอโทษค่ะ ต่อให้ในหลวงเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาแต่ในหลวงเพิ่นก็บ่สามารถรู้ซึ้งถึงจิตใจของแต่ละคนได้เหมือนกัน เหมือนกับพระมหากษัตริย์ที่สวีเดน เพิ่นก็บ่สามารถที่จะมาบอกให้คนสวีเดนทุกๆคนต้องมีจิตใจไปเพิ่นบอกบ่ได้ มันขึ้นอยู่กับภายในใจของเรา อยู่ในใจของเรา อยู่กับภายในของเราโอ้โทษที เมืองไทยไม่ดี เมืองไทยไม่ดี เมืองนอกดี เมืองไทยไม่ดี คุณกำลังด่า อู่ข้าว อู่น้ำ ด่า <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> กำลังตำหนิชีวิตตัวเอง กำลังพูดง่ายๆ คือคำพูด มันปลิดชีพเจ้าของ คำพูดมันทำร้ายตัวเอง คำพูดของคนขาดแคลนใช่ไหม คำพูดของคนขาดแคลนเนี่ย เขาขาดแคลนเด้ พอเขาขาดแคลนเสร็จปุ๊บ เรามองอะไรเนี่ย เราก็จะมองแต่แบบกูอยากได้ กูอยากเป็น เขาก็เลยเอาความขาดแคลนของเราเนี่ยค่ะ ไปชี้นำ ทำไมเธอไม่ไปเป็นอย่างนั้น ทำไมเธอไปเป็นอย่างนี้ ที่เราบ่นให้คนอื่นน่ะ ที่เราบ่นน่ะ นั่นแหละค่ะ คือเราบ่นให้ตัวเอง เราไม่เต็ม เราไม่อิ่ม เราไม่อิ่ม เราไม่เต็ม เรามีแต่ขาด เราก็เลยส่งความขาดเนี่ยไปให้คนอื่นทำตาม เหมือนทำไมเธอไม่ไปอยู่เมืองนอกล่ะ ทำไมเธอมาอยู่เมืองไทยล่ะ เมืองนอกดีจะตาย เนี่ย แล้วถ้าเรามองกลับกันลองดู มองกลับกันหมายถึง เราเข้าไปสำรวจแล้วแม่นบ่ <laughs> สำรวจคนไทยเนี่ยว่า <laughs> คนไทยหลายๆคนพวกเจ้าอยากมาอยู่เมืองนอกบ่ <laughs> หรือเฮาสำรวจสวีเดนบ่ ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยอยากอยู่เมืองนอกบ่ เขาเคยสำรวจบ่ เห็นไหมคะ เราไม่ได้สำรวจ แต่เขาเอาการตัดสินของเขาเนี่ย การมองของเขาเนี่ย ไปตัดสินไปให้คนอื่นน่ะ เอามุมที่เจ้าของมองเนี่ย ไปตัดสินไปซี้ว่าประเทศนั่นดี ประเทศนี้ดี <laughs> มนุษย์ทุกๆคนเขาดำเนินชีวิตด้วยความธรรมชาติของเขา เขาชอบจะอยู่แบบไหน เขาชอบที่จะเลือกแบบไหน มันขึ้นอยู่กับตัวเขา เราไม่มีตัวเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเรื่องชีวิตของใคร ให้เขากลับมายุ่งเรื่องชีวิตของเรา ให้เขามาทำความเข้าใจ คิดบวกให้กับตัวเอง การเขาคิดบวกให้กับตัวเอง เราจะมีคุณค่า พอเรามีคุณค่า เวลาเราพูดอะไรออกไป เราจะให้คุณค่าของตัวเรา เพราะเรามีค่า เราจะให้เกียรติตัวเรา เราจะให้เกียรติคนอื่น <laughs> เราจะให้เกียรติตัวเราเนี่ย แล้วเราจะให้เกียรติคนอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็น mindset จากยายณี มันแบบ เนาะ คนอยากมาอยู่เมืองนอก คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า มันไม่ได้ผิดนะ มันไม่ใช่ประเด็น <laughs> ประเด็นหลักมันอยู่ที่นี่ ภายในบ้านของเรานี่ โอเคค่ะ <laughs> บ๊ายบาย คลิปนี้ก็สนุกสนานนะ อย่าซีเรียสนะจ๊ะ <laughs> อย่าเครียดนะ จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ